ครับการราชการครับ
ตาม
มาตามลาวพัฒนากัน
มา สาวเล่าอ่ะ
ครับมาตามสาวลาวกัน ได้ยินว่าสาวลาวปูเข้าเลขวิ่ง
อืม
ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะปูเนาะ
เนี่ยสอง
แม่นอยู่
สองกับเจ็ด
ครับผม
เออเขาทั้งบนทั้งล่างเลขวิ่ง
แต่มันบ่ มันมาเบิ่น มันมันไหลเบิ่นเนาะ
ครับผม
เอฟ ซี คันมันเบิ่นไหลก็เอาคู คูเน้นนั่นเด้อสัตว์โลด
คุณยังสองเจ็ดเนาะเป็นสองเจ็ดดีๆ
มันสิจับ
<laughs> สองเจ็ดสองตัว
ลาวพัฒนา แกล้งบ่จ้องแกล้งบ่ฟ้าคือครึม
ครับแก่งอยู่ครับผม
ๆนี่ ลาวพัฒนาสิบเจ็ด
ครับ วันจันทร์ที่สิบเจ็ด ตุลาคมสองห้าหกห้าคือเก่านะปู
งวดนี้มันบ่ออกพร้อมกันกับรัฐบาลเนาะ
ครับผม
บ่ได้เฮนำกัน
บ่ได้เฮ็ดนำกันเนาะปูเนาะ
นั่น
กะหลังจาก
ต่อขอ
อ่าผู้โชคดีหรือผู้ผิดหวังจากรัฐบาลไทยก็สิมา
มาต่อเอาเนาะ
มาต่อเอา
มา มาสุดเอาลาว
ครับผม
อย่าถิ่มวิ่งรูดเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ครับผม
เลขมันเป่าๆเป่าๆอยู่คันสิเล่นเลขเป่าก็เล่นคู่ คู่เน้นนั่นล่ะเอาไปเบิ้ล สิออกคู่เน้นล่ะส่วนมาก เลขเคียงบนราง
อัน ปูนศูนย์เจ็ดบ่อยู่หวยบ่นึงนี้บ่ได้นำ
เราไปใส่
เอาไป
สุพรรณ
สุพรรณบุรี
โอ้
บนล่าง
บนรางเลขเคียง ไปไกลแต่สุพรรณ วงคนละภาษาคือกล้าไปหาเขาเจ้าวะ
<laughs>
เอาไปกับอันชุมงานอัน พวกคุณเอานี่
สองสาม คุณเอาก็ไป ไปงานเมืองเขาเจ้าเนาะ
ไปเอาลงเย็นอยู่มัน
โอ้ โอ้เขาที่ทำบุญ
ครับ
สี่แปดเก้า
ศูนย์สองสามสี่
แปดเก้า
แปดเก้า วันนี้เลขติดหกตัวบ่ปู
เออ
เลขวินเลขติดหกตัว
มันรอบนี้มันมาได้ซ้ำนี้
ครับผม วันนี้หน่อยนะปู
ขันมาซ้ำนี้บ่เป่า
โอ้คันมันสิบ่เป่าเนาะปู
ขันมักมาหลายๆนี่ข่อยก็ยังว่ามันเป่าขันมันมาหลายๆตัวเลขมันสิเป่าเด้อก็ยังบอก
อืม ครับผม
ถ้ามันมาซ้ำนี้
มื้อนี้บ่เป่ามันบ่ครับปู่
บ่เป่า แล้วก็บ่เบิ่น ก็ยังสี่บอกอยู่ว่าขันมันมาจังซี่มันส่วนมากมันสิมาเลขเบิ่นมันมันมันมากมันไปกระจัดกระจาย
ครับผม
ซุมเลขเคียง จับคู่ สามแปด
ครับผมสามแปด
สามแปดสี่ศูนย์ คันศูนย์มาแตกแน่นอนนะเพราะว่าศูนย์มันเข้าหลายตัว
ครับผม อืม
มีตัวแตกโลดคันศูนย์มา
ครับผม
สี่เก้าแต่ว่าบ่แม่นตัวเน้นนี่นะ <laughs> เน้นแต่แม่นตัวหนึ่ง
ครับผม
สี่เก้า เก้าสาม
ครับผม
เก้าสามแล้วก็ ศูนย์สอง ศูนย์สอง สามศูนย์ สามศูนย์ แปดศูนย์ แปดศูนย์
สองศูนย์สามศูนย์แปดศูนย์นะครับงวดนี้ติดศูนย์หลายเนาะปูเนาะ
ศูนย์มาศูนย์มา แต่ว่าหังบ่เป็นตัวเก่งไหมเป็นตัวสำรองไหม
อืม
ครับ
เป็นตัวบ่กล้าบ่กล้าท่วง
ครับผม
บ่กล้า ให้ว่า เป็นหน่วยรบสนับสนุนซื่อๆบ่เป็นหน่วยเข้าหน้า
ครับผม
กองหลัง
อืม
<laughs> กล้องหลังเนาะปู
กองหลัง บ่กล้าเข้าทางหน้า ย้านสู้หมู่บ่ได้เลยอยู่ทางหลัง ให้ว่าเขาใกล้สิวายจั่งเข้าไปเหยียบเอานั่นน่ะ
ครับผม
เข้าหน้าบ่ได้ใจบ่ถึง ศูนย์นี่ ศูนย์ สามตัวศูนย์สาม แปด
ครับ
เลขวิ่งกะ เลขวิ่งกับสามแปดนี่ล่ะลูดนักๆโลด
ครับผมสามกับแปดเนาะปูเนาะ
มัน มา เบิ่นหลายรอบ
ครับผม
เที่ยวนี้เด็กวิ่นหน่อยๆตัวนี้ คือคิดว่าสิสิบ่เบิ่นดอก
ครับผม
คันเข้าแปดเก้าตัวนี่มื้อใดก็มื้อนั้น วัยรุ่นสิได้จื่อไว้เด็กวิ่นเข้าหลายๆสิสิจับเลขเบิ่นให้นำจับเลขคู่ให้นำ
อืม ครับผม
ตัว อันนี้วิ่งรูดรถเด้อนี่เด้อ
วิ่งรูดสามกับแปดนะปู
สามกับแปดบ่มีตัวใดขึ้นนะ บ่มีตัวใดขึ้นหน้าขึ้นหน้าขึ้นหลังวันทอกันเลย
ครับ ครับผม
สามกับแปดนี่ บนล่างซัดให้ จังไปเลย
ครับผม
ตัวร่องสามเก้า ร่องเก้าสาม
ต้องเก้าสาม
ตัวกัน สามศูนย์
แล้วว่าซ้ำนี่แห้งเนาะปู
แห้งแห้ง ผู้อดจะได้อดบ่เข้าเล่น เข้าเล่นยามใดมันหลุดคันบ่เข้าเล่นเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นได้อยู่
อืมครับผม
คันเข้าไปเพิ่นบ่เป็นท่าบ่คือรัฐบาล ลาวก็เข้าไปได้หลายเที่ยอยู่ดอกว่า
เอาครับ เอฟ ซี ครับผม
ให้ลูกหลานเข้าไปเอา
ลาวพัฒนาของปูกันนะครับ ประจำวันที่สิบเจ็ดคือวันจันทร์ที่สิบเจ็ดตุลาคมนะครับผม บนล่างเลขติดเลขเคียง ศูนย์ สอง สาม สี่ แปด เก้า งวดนี้มีหกตัว ปูว่าคันมีหน่อยปานนี้บ่เบิ้ลนำมาชมเนาะงวดนี้จะไม่มีเบิ้ลก็มีจับคู่ สามแปด สี่ศูนย์ สี่เก้าครับผมเก้าสาม ศูนย์สอง ศูนย์สาม แปดศูนย์ครับผม
เอาเลขบ่แม่นตั้งจับนำชื่อหนองบัวลำภูนี่มันตั้งมาเด้เลขตัวนี้
โอ้ตั้งมาสิปู
มันมาจั่งซี้
ครับ
ข้างบนต้องพูเรียกอหย่างปู
เลขสามแปดอันนี้
โอ้เรียกกัน
สามแปด
เออมันดังดังเลข
โอ้ย
ครับผม
คนละอย่างกันเนาะปูเนาะ
รัฐบาลเนี่ยมันคนละอย่าง
ครับผม
อันนี้มันเรียกเหล้าเนาะ
อันนี้มันเลขเล่านะปูเนาะเอาส่วนเลข
มันมาจั่งซี้
ส่วนเลขสามตัวกับศูนย์สามแปดได้พี่น้องผู้ชม
มันมาสามรอบสี่รอบของมัน
ครับ
วิ่งรูดบนล่าง
ก็เลยได้เอามัน
สามกับแปดได้พี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี สามกับแปดวิ่งรูดถ้าใครชอบสามก็เอาสามถ้าใครชอบแปดก็เอาแปดนะครับผมนี่คือลาวพัฒนา
คิดว่ามันสิแตกคักอยู่นี่ไปมีเงินเท่าใดก็ทุ่มโลด
ปู ครับ
ครับ
ตัวนี้รูด
สามแปดตีครับปู
เอ่อรูดก็รูดหนักๆไปเลย
ครับผมอาจจะ
มันมันคล้องไปหมดเด้สามสามกับแปดคล้องไว้หลายตัวคล้องไว้สามคล้องไว้สามประตู
ครับผม ครับผมจัดหนักๆแล้วนะปูเนาะเลขสามแปดแปดสาม
จัดหนักๆรูดหนักๆโลดอ่ะตัวตรงๆตัวนี้ก็รูดหนักๆ
ครับผม
จัดหนักๆเลย
เอาส่วนตัวร่องก็คือเก้าสามกับสามศูนย์นะปูเนาะ
แม่น
วิ่งรูดแปด สามกับแปด แปดกับสามนะพี่น้องเนาะมากอดคอกันมาได้นะผู้ชมเนาะกอดคอกันมาได้
อ้าว
สามกับแปด
เอฟเอฟ ซี ลางคนบ่แน่ใจโทรมาอีกดิฮอด
ครับผม
เอาสิอัดแล้ว <laughs> เมื่อคืน
ครับ
อัดเลยซั่นดอกว่ารูดอย่างเดียวรูดให้หนักๆเด้อซั่นดอกตัวอื่น
ครับผม
ตัวอื่นก็บ่ทันเอารูดตัวใดรูดตัวกลมมันล่ะซั่นดอก
ครับผม
มันได้มันออกมาแล้วโอ้ได้อยู่ปู่ได้บาดนี้ได้ได้ได้
อืม
ครับ
ครับ
จับมันบ่แน่ใจนะนะ
มีแค่นี้นะครับปูเนาะ
มีส่ำนี้ล่ะ
ครับผมผมขอกลับขอบคุณปูหลายๆนะครับเนาะ
นะครับผมแคปหน้าจอเรียบร้อยครับผม
มันมาบ่ได้เลขเบิ้ลมันบ่มีค่ารถ
เอา
บ่มีค่าเรียขามมา
<laughs> เลขเบิ้ลบ่มาที่ปูงวดนี้
โอ้
บ่มา
อาทิตย์นี้เบิ้ลเบิดทั้งอาทิตย์เลย
ครับผม
มันเบิ้ลหลายแล้วหมดค่ารถแล้วนะ ค่ารถค่าเรือหมดแล้วเบิ้ลสองสาม
<laughs> อ่ะครับขอบคุณ ปูหลาย ๆ ครับผมที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนากัน
เบิ้ลเป็นอาทิตย์พุ่นเนาะ มันก็เลยมาบ่ได้
แคปหน้าจอเอาไว้นะครับผม ลาวพัฒนากันนะครับผมของปู่กัน ให้กันต่องวดนะครับหลังแจก
แคปหน้าจอนะครับเด้อนี่คือลาวพัฒนา
เลขวิ่ง บนล่างกันนะครับผมงวดนี้จะไปกันหรือไม่ ติดตามกันครับผม
ก็เลขติดบนล่างปูมีศูนย์มีสองมีสามมี